สวัสดีครับจากช่อง Minimal Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวกล้องของ Sony ทั้ง สอง ตัวกันนะครับ เราจะมาเทียบขนาดกันให้ดูว่าระหว่างกล้อง เอ เจ็ด ซี นะครับที่เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดกับ เอ เจ็ด Mark สาม นะครับว่ามีหน้าตาอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ ซึ่งกล้อง สอง ตัวเนี่ยสเปคก็จะใกล้เคียงกัน แต่ตัว เอ เจ็ด ซี เนี่ยจะออกมา เป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบ-ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างเริ่มแรกนะครับจะเป็นตัวหน้าตาที่เขาทำขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นตัว เอ เจ็ด ซี นะครับ ที่หน้าตาเขาคล้ายๆจะเหมือนกับพวก เอ หกพันหก เอ หกพันสี่ นะครับ ซึ่งจริงๆก็จะเหมือน เอ หกพันสี่ มากกว่า เพราะว่าเขาจะมีความโดดเด่นคือในเรื่องของตัวขนาดที่เบานะครับ แล้วก็มีจอหลังที่สามารถเปิดแล้วก็พลิกขึ้นมาอย่างนี้ได้ แล้วก็สามารถหมุนได้ด้วย อ่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มแรกนะครับเรามาดูที่กิฟตัวกิฟจับนะครับของ เอ เจ็ด ซี เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นลาย texture ใหม่นะครับ แล้วก็อารมณ์เหมือนน่าจะไม่ไม่ได้หนามากนะครับ เพราะว่าถ้าเรามาดูของตัว เอ เจ็ดสาม ยางตรงนี้ครับเขาจะมีความขรุขระมาก ตัวนี้เขาจะเลี่ยมขึ้น นะครับ ถ้าถ้าดูจากในกล้องก็จะเห็นว่าผิวการสัมผัสของตัวกิฟจับเนี่ยจะคนละแบบกัน ต่อมาจะเป็นในเรื่องของตัวขนาดนะครับ ขนาดของตัว เอ เจ็ด ซี เนี่ยเขาจะมีขนาดที่เล็กกว่า ก็คือเหมือนจะเขาเรียกว่าจะเท่ากับตัวของ เอ หกพันหก นะครับ แล้วก็ เอ หกพันห้า ไซส์ไซส์เขาจะประมาณนี้ แต่ตัว เอ เจ็ด ซี เนี่ยเป็น full frame นะครับ ปุ่มต่างๆเขาก็จะมีมาให้ประมาณนี้ครับ ปุ่มวิดีโอเขาจะอยู่ด้านบนนะครับ ตัว เอ เจ็ด ซี แล้วก็ปุ่มชัตเตอร์ก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าเหมือนกัน ในส่วนของตัว เอ เจ็ด ซี เนี่ยเขาจะไม่มีปุ่มตัวหมุนของทางด้านหน้าเหมือน เอ เจ็ดสาม นะครับเขาจะมีแค่ตัวข้างหลังตรงนี้ที่เดียว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Custom Menu นะครับ ตรงนี้เป็นช่อง Viewfinder ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกัน ในปุ่ม Customize ด้านหลังนะครับ ในตัว เอ เจ็ด ซี เอ เจ็ดสาม เอ เจ็ด ซี จะไม่มี Joystick นะครับ ตัว เอ เจ็ดสาม เขาจะมี อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อแตกต่างกันระหว่าง เอ เจ็ดสาม กับ เอ เจ็ด ซี หลายๆ คนยังชอบใช้แบบ Joystick อยู่เพราะว่ามันสามารถควบคุมระบบโฟกัสได้ดีนะครับ ตัวนี้เขาจะไม่มีมาให้ ก็จะตัดออกไปเพราะว่าทำให้มีขนาด body ที่เล็กลงนะครับ ส่วนตัว body ด้านด้านตูดนะครับ ก็จะ grip ถ้าสังเกต grip เขาเขาจะมีความแบบตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะมนๆอ้วนๆกว่าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เขาจะมียื่นกว่า ตัว Viewfinder เขาก็เปลี่ยนไปอยู่แบบตรงนี้แทนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบอยู่กลาง body คุณภาพไฟล์กับคุณภาพโฟกัสของ เอ เจ็ดสาม กับ เอ เจ็ด ซี นะครับ ก็ เอ เจ็ด ซี เนี่ยเขาค่อนข้างทำได้ดีกว่า เพราะว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่งออกมาด้วยนะครับ ก็จะมีการแก้ไขระบบโฟกัสให้ดีมากขึ้นกว่า เอ เจ็ดสาม เซ็นเซอร์เขาก็จะเป็นขนาด full frame นะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดูครับว่ามีลักษณะเป็นยังไงนะครับอพอเปิดเครื่องขึ้นมา ความไวในการเปิดเครื่องก็ทำได้ดีครับ เพราะว่าเป็นกล้องเทคโนโลยีที่ใหม่ละจะไม่ช้าเหมือนพวก เอ เจ็ด สอง เอ เจ็ด อาร์ สอง นะครับ อันนั้นเขาจะค่อนข้างช้าอยู่ ในส่วนของ เอ เจ็ด สาม นี่ก็เปิดค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับ เปิดแป๊บเดียวก็ขึ้นเลยเหมือนกัน ก็อันนี้เป็นคลิปเปรียบเทียบรีวิวขนาดไซส์ของ เอ เจ็ด ซี กับ เอ เจ็ด สาม คร่าวๆนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดกำลังตัดสินใจว่าจะใช้ตัวไหนเพื่อเอามาตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ ก็ฝากติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ